สวัสดีค่ะลูกค้า พบกันอีกครั้งนะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ลูกค้าให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ตอบรับดีนะคะ พรจะแบ่งอยู่2ขนาดนะคะ ลูกค้า มีขนาด 200 ตารางวาแล้วก็1ไร่นะคะ แปลงนี้อยู่เขตชุมชนใหญ่เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางหมู่บ้านนะคะ ชุมชนใหญ่นะคะ ตรงนี้ บ้านเพื่อนบ้านไม่ต่ำกว่า10หลังนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อนบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นแบบที่เขาปลูกไม้ล้อมขายนะคะ ดินดีดินดำนะคะ ดินดีดินดำ แบ่งล็อกเล็กนะคะ200ตารางวานะคะ ถึง1ไร่นะคะ ฟรีค่าโอน ค่าขยายเขตไฟฟ้าประปาทางเราก็ทำให้เช่นเคยนะคะ ถนนสาธารณะมีนะคะ อันนี้ทางสิ้นสุดของแปลงนะคะ ต้นแปลงของเฟส2จะเริ่มตรงรถคันขาวนี้นะคะ เฟส2นะคะ ยาวไปถึง สุดแปลงนะคะ มาเลือกตำแหน่งได้นะคะ ลูกค้ามาชมได้นะคะ ตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ท่านใดชื่นชอบแล้วก็สนใจพื้นที่แบบนี้ สามารถโทรนัดแล้วก็ มาชมที่ก่อนตัดสินใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ